ช่วงที่2ของรายการสืบสานศาสตร์โบราณค่ะ วันนี้ก็ต่อจากเมื่อวานนะคะ ก็เป็นเรื่องของ โชคลางสัญญาณสังหรณ์ต่างๆสำหรับผู้ที่จะใช้เคล็ดวิชาฮวงจุ้ยดูทำเลก็จำเป็นที่จะต้อง มีสิ่งเหล่านี้
คืออย่างที่เราไปดูฮวงจุ้ยทุกครั้งเนี่ยคนก็จะถาม
ค่ะ
พระภูมิเจ้าที่ นะบางทีก็ถามแม่พระธรณี บางคนมีต้นกล้วยตะเคียนนะคือมีต้นกันเกาต้นพิกุลก็จะถามเรื่องแบบนี้เสมอๆควบคู่กับการดูทำเล
ค่ะ
อาจจะว่าเป็นคตินิยมมาตั้งแต่โบราณแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ใส่ใจ แล้วก็ไม่ได้ไปว่าเขาว่าไสยศาสตร์ มันก็มีเรื่องเล่าคือแต่ละที่เนี่ยมันก็เฉพาะตนเฉพาะที่นะมันก็เข้ามาเกี่ยวข้อง จะไปเรียกว่าเป็นไสยศาสตร์ซะเลยทีเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าอย่างการสร้างศาลพระภูมินั้นเป็นคติของชนชาติไทยแต่โบราณนะคะจะนิยมสร้างศาลพระภูมิเป็นเรือนย่อส่วนเล็กๆบนเสาไม้กลางแจ้งเราจะสังเกตว่าจะเป็น ก็จะถามว่าสร้าง1เสาหรือ4เสา1เสาเนี่ยก็จะแทนพระภูมิเจ้าที่เสมือนกับลูกเทวดา
ค่ะ
นะส่วน4เสาเนี่ยก็เหมือนเป็นวิมานที่มีสี่มุม
อืม
ก็คืออากาศเทวดาหรือชั้นจตุมหาราชก็จะสร้างคู่กันเหมือนกับเป็นเทวดาผู้เป็นใหญ่นะคะส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นบ้านเล็กๆจะไม่สร้างครบ4เสาก็จะสร้างแค่แบบศาลพระภูมิเสาเดียวจะเห็นเยอะที่สุดเลยนะใหญ่เล็กเนี่ยไม่ได้สำคัญว่าอ๋อเป็นเทวดาผู้เป็นใหญ่อากาศเทวดาเขาดูที่เสา
ค่ะ อืม
บางคนสร้างใหญ่โตเลยแต่เสาเดียวก็ยังเป็นศาลพระภูมิอยู่ดี
อืม
นะคะนอกจากว่าที่สถิตอยู่นั้นถ้าเป็น4ด้านก็เป็นพระพรหมก็แยกไปอีกภูมิหนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นข้างบนนั้นเป็นปราสาทเป็นอะไรเงี้ยถ้าเสาเดียวเนี่ยก็ถือเป็นศาลพระภูมิเจ้าที่หรือเป็นลูกเทวดาเหมือนกันหมด
อืม ค่ะ
ส่วน4เสานะจะเล็กแค่ไหนก็ยังถือว่าเป็นเทวดาผู้เป็นใหญ่อยู่ดี
ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าบริษัทหรือบางที่สร้างเสาเดียวเนี่ยใหญ่โตแล้วก็มีศาลสี่เสาเล็กๆอยู่ข้างๆอย่างนี้ผิดไหมคะอาจารย์
โอ้หมายคำถามที่ดีมาก
เราเห็นบ่อยมากเลยนะคะอย่างนี้
คือตอนนี้ ก็เลยทำให้เราเนี่ยเทวดาผู้มีอำนาจน้อยเป็นใหญ่กว่าเทวดาผู้มีอำนาจก็เลยเทวดาผู้มีอำนาจก็เลยไม่อยู่
อืม อืม
เข้าใจไหมฮะก็คือเหมือนบริวารเป็นใหญ่กว่านั่นเองนะคะอันนี้คือข้อหนึ่งที่อย่าสร้างแบบนี้
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยบางทีเข้าใจว่าศาลสี่เสาเนี่ยเป็นศาลตาศาลยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะสร้างเล็กๆอะไรอย่างนี้
ใช่อ่ะอันนี้เป็นคำถามดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าเจอบ่อยค่ะแล้วเราก็แหมเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะแต่ว่าอันนี้ข้อที่หนึ่งที่ห้าม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะอันที่สองที่เคยไปพบนี่คือว่ายังไม่สร้างศาล แต่ว่าไปสร้างตำแหน่งห้องน้ำในที่ที่เคยเป็นศาล
ค่ะ
พอรื้อหมดเสร็จเรียบร้อยก็ปลูกที่สระพักคนงานแล้วก็เอาห้องน้ำไป
ค่ะ
ทับตรงดินตรงนั้นทั้งๆที่รื้อออกไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่มันเคยเป็นดินศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อื
โอ้ยเกิดอาเพศมากมายจนกระทั่งเจ้าของเนี่ย
ม
มีความรู้สึกพอเข้าที่แล้วมันเกิดความรู้สึกพอแตะพื้นที่ปั๊บเกิดภูมิแพ้โรคภัยไข้เจ็บแล้วไม่อยากเข้ามีอาการเบื่อหน่ายโรคซึมเศร้ามีทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งต้องไปรื้อห้องน้ำขุดเอาดินสกปรกออกแล้วก็ทำพิธีใหม่
อืม อื
นะคะอันนี้ต้องระวังนะคะอย่าไปสร้างทับ
ม ค่ะ ค่ะ
อย่าไปสร้างห้องน้ำทับที่เดิม
ทีนี้ถ้าเราไม่ทราบว่าที่เก่าเขาทำอะไรไว้นี่ก็แย่นะ
ก็ต้องดูกันให้ดีนะคะต้องดูให้ดีนะคะ
<chuckles> ค่ะ
อันที่3เนี่ยอย่าให้เงาบ้านทับศาลพระภูมิอันนี้เจอบ่อยเพราะว่าสถานที่เราแคบถูกไหมฮะก็อยากจะสร้างศาลพระภูมิ เดี๋ยวนี้ก็รู้กันเยอะแล้วก็ถ้าเป็นตึกอาคารพาณิชย์เนี่ยไปสร้างบนเลยดาดฟ้าไม่มีเงาอะไรมาทับนะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าไม่ดีเพราะว่าเหมือนกับเบียดเบียนทับผู้ใหญ่อะเหมือนกับคนไม่เคารพผู้ใหญ่
อืม
ก็เหมือนกับทำนองเดียววิชาฮวงจุ้ยของจีนเนี่ยนะไม่ให้เอาสระน้ำติดกับบ้าน
ค่ะ
เพื่อที่พอพระอาทิตย์ส่องว่าเงาบ้านตกลงไปในน้ำอย่างเงี้ย
อืม
นะคะแต่อันนี้เงาบ้านไม่ให้ทับคนจีนถือเรื่องแสงสะท้อนฉันใด นะคือภูมิปัญญาไทยๆเนี่ยก็ถือว่าการที่เอาเงาบ้านเนี่ยไปทับศาลเนี่ยเหมือนกับว่าเอาบ้านเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
ไปทับ เทวดาภูมิเทวดาแล้วมันก็จะไปเข้ากับที่ว่าสร้างเสาเดียวใหญ่กว่า4เสาอ่ะ
อืม อืม
มันก็คล้ายกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อย่าหันหน้าศาลพระภูมิเนี่ยตรงประตูของตัวบ้านเล็งกันเขาเรียกว่าเล็งกันก็จะเกิดความวิบัติ อันนี้จะตรงข้อห้ามของฮวงจุ้ยจีนด้วยนะคะไทยเนี่ยศาลเนี่ยก็ห้ามตรงนะคะคืออย่าหัน
ค่ะ
หรือบางทีหน้าบ้านเราเป็นโรงเจยังห้ามเลยค่ะคือตรงกันเนี่ยนะคะคือถ้าห้ามก็ต้องแขวนไฟแขวนอะไรเอาไว้โคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะก็ถือว่าผู้อยู่อาศัยนะมักจะร้อนใจ นะบางทีคนจีนก็ยังถือว่าอะไรที่แบบประตู วัดโรงเจอะไรเงี้ยจริงๆเราก็ถือนะคะถ้าตรงกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ศาลพระภูมิเขาก็มีหลักเกณฑ์ในการตั้งนะ อย่าตั้งในวันกาลกิณีของตนอย่างคนเกิดวันจันทร์นี่ก็อย่าไปตั้งศาลพระภูมิวันอาทิตย์
อืม
เราห้ามนะ อุบาทโลกาวินาศดิถีมหาสุขนี่ห้ามอันนี้เป็นพื้นฐานอยู่ก่อนแล้วแต่โดยมากแล้วเนี่ยถ้าไปติดต่อพระท่านพราหมณ์ท่านพราหมณ์ท่านก็จะมีฤกษ์ นะแล้วก็แต่ถ้าเกิดในทางโหราศาสตร์เนี่ย มักจะเลือกฤกษ์ภูมิปาโลฤกษ์เป็นฤกษ์ตั้งศาลโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็การตั้งศาลเนี่ยก็ควรจะเป็นช่วงเช้า อย่าไปเป็นช่วงบ่ายอย่างมากก็ 11 โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือเลทสุดแล้วนะคะ แล้วก็การสร้างศาลพระภูมิเนี่ยก็ต้องอย่าสร้างต่ำหมายความว่าที่ดินเนี่ยที่ลาดลงไปอย่าไปสร้างตรงที่ลาดนะแบบว่าน้ำทุกอย่างจะไหลไปที่นั่นหมดเขาก็ห้ามนะ สมัยนี้เนี่ยเนื่องจากที่ปกติเนี่ยการสร้างศาลบนบ้านเนี่ยก็ห้าม นะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นอาคารพาณิชย์ระหว่างเราทับบ้านกับสร้างบนดาดฟ้ามันขึ้นดาดฟ้าดีกว่า
อืม
จริงๆแล้วมันมีสิ่งที่น่าสนใจอันนึงนะคะติชาวแม้วกะเหรี่ยงทางภาคเหนือ บ้านไหนถ้าทิ้งไปนานเกิน15วันหรือเป็นเดือน เขาจะรื้อทิ้งและปลูกใหม่ เพราะว่าเดือนใดถ้าปล่อยร้างกลายเป็นศาลไปแล้ว
อืมค่ะก็เพราะว่าแถวนั้น
กลายเป็นศาลพระภูมิไปแล้ว
เขาก็นับถือผีอะไรอย่างงี้กันอยู่แล้วด้วยค่ะ
จะนำความเดือดร้อนมาให้ที่พูดเนี่ยคือหมู่บ้านร้างมีเยอะอะค่ะ
ค่ะ
คือไม่มีคนอยู่อะไรเงี้ยแล้วพอจะเข้าไปก็ไปตกแต่งไปอะไรเลยเนี่ยนะคะ คือรื้อดีกว่า
อืม
นะคะคือรื้อทุบอะไรไปดีกว่า
ไม่รู้ว่าระหว่างนั้น ใครมาอยู่แล้วบ้าง
ก็ในเรื่องของศาลพระภูมิอะไรเนี่ยจะมีปัญหากันเยอะทีเดียวว่าในการบูชาเนี่ยจะบูชาอย่างไรทำความสะอาดจริงๆแล้วถ้ามีศาลพระภูมิต้องดูแลนะคะปัดกวาดดูแลแล้วก็อย่าเอาอะไรไปทิ้งอย่าอะไร ไป สกปรกมีหมามีแมวอะไรเงี้ยโอ้โหต้องระวังทั้งนั้นเลยอะนะคะ อันนี้เป็นคติพระภูมิเจ้าที่เนี่ยเป็นคติพราหมณ์ซึ่งเข้ามาพร้อมกับพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นนี่ก็มันก็ต้องแบบว่าต้องดูแลนะคะ มีตัวอย่างนะมีตัวอย่างในหนังสือโชคลางสัญญาณสังหรณ์ของอาจารย์ท่านอาจารย์ผู้หลวงท่านก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องศาลพระภูมิเนี่ยก็มีเรื่องเล่านะจากคุณทองทิวสุวรรณทัศน์ ท่านเคยเขียนท่านเคยได้ไปเรียนสอบถามท่านศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลียววัชรพุก อดีตรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬา ก็เล่าเรื่องศาลพระภูมิของบ้านท่านให้คุณทองทิวสุวรรณทัศน์กับคุณหญิงสาวิตรีศรีวิสารวาจาฟังว่าที่ดินของท่านเดิมเนี่ยเป็นที่ดินร้างไม่มีคนอยู่ เป็นที่ดินของคุณปานันทาภิวัฒน์นี่เอ่ยชื่อได้หมดเลยนะบุตรสาวของท่านเจ้าคุณพิชัยญาติก็เป็นสกุลเก่าแก่ก็แบ่งขายเป็นล็อกๆคุณหมอเฉลียววัชรพุกก็ซื้อไปแปลงหนึ่งปลูกบ้าน
อืม
ทีนี้ในที่ดินนั้นน่ะเดิมมีศาลพระภูมิจะล้มหรือไม่ล้มนี่แหละแต่ก็แปลกคือมีคนข้างนอกอ่ะ เอาดอกไม้กล้วยน้ำว้าไข่ต้มไปบูชาเป็นประจำก็รู้เป็นของใหม่ คุณหมอก็ไปดูทุกวันเพราะเตรียมจะปลูกบ้านก็เห็นในพวงมาลัยกล้วยน้ำว้าไม่เคยขาด สอบถามชาวบ้านดูด้วยความว่าพระภูมิที่แห่งเนี้ยเป็นหมอ ชาวบ้านจะเอาของมาถวายแก้บนเมื่อเด็กหายเจ็บป่วย
อืม
บางวันก็เห็นธูปจุดไฟไว้ไฟยังไม่ดับก็ชักกลัวบ้านก็กำลังจะปลูก ต้องรื้อศาลพระภูมิคนงานก็มาสร้างเรือนพักพร้อมแล้วทีนี้วันหนึ่งนะคะก็มีคนงานคนหนึ่งก็มีอาการท้องร่วงถ่ายท้องทั้งวันจนหมดแรง ตอนนั้นคุณหมออยู่โรงพยาบาลจุฬาก็นำยาแก้ท้องเสียเนี่ยไปให้รับทาน ก็ไม่หายรู้ทุเลานอนซมเลยทีเดียวก็บอกคนเจ็บว่ารุ่งขึ้นจะรับไปโรงพยาบาล รุ่งขึ้นคุณหมอก็ไปแต่เช้าปรากฏว่าคนไข้นะหายป่วยคุณหมอแปลกใจมากเพราะคนไข้ที่คิดว่าป่วยเนี่ยกำลังนั่งรับประทานอาหารอย่างสบายใจ
ค่ะ
ก็เลยถามว่าทำไมหายเร็ว เขาก็บอกว่าเมื่อ2 วันเนี้ยหิวจัดก็เลยไปหยิบไข่ต้มที่ศาลพระภูมิมากิน2
อืม
ฟอง ท้องร่วงอย่างหนัก ก็เลยนึกขึ้นได้ให้เพื่อนไปซื้อไข่ต้มมาถวายคืนแล้วก็ขอขมา เลยหายเลยนอนหลับสบาย
ค่ะ
คุณหมอก็เล่าต่อว่ามีผู้แนะนำให้ไปหานายแพทย์หลวงสุวิชาญแพทย์ ขณะนั้นยศเป็นนาวาโทท่านเป็นนายแพทย์รุ่นพี่ก่อน10 กว่าปีและเป็นผู้เชี่ยวชาญในการดูทางใน นายแพทย์ก็บอกว่า เป็นศาลพระภูมิหมอตัวพระภูมินี้เป็นแขกแล้วก็มีลิงตัวดำพุงใหญ่มือถือกริชอีกข้างนึงถือแก้วสารพัดนึก ท่านบอกว่าชาวบ้านนับถือมากเจ็บป่วยมาบนบานขอให้รักษาก็หายไปทุกราย ศาลนี้เวลาบนบานจะไม่เอาของคาวด้วยเจ้าของศาลไม่เสวยของคาว
อืม
ไม่ชอบหมูเห็ดเป็ดไก่ ก็อันนี้ก็ตรงกับที่ชาวบ้านเขาพูดนะคะชาวบ้านเขาก็รู้มา
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ขอให้หลวงเนี่ยมาถอนแล้วก็ตั้งใหม่
อืม
ท่านก็ช่วยนะก็ให้คุณเหรียญมีเดชเป็นพราหมณ์ทำการตั้งศาลใหม่ คือต้องมีการสวดถอนแล้วก็ตั้งใหม่อันนี้ต้องระวังให้ดีนะคะจะรื้อถาศาลเก่าเนี่ย นั้นก็คุณหลวงสุวิชาญแพทย์พยากรณ์ไว้ว่าจะมีผีเสื้อน้ำตาลตัวใหญ่เท่าฝ่ามือมาบินวน 2-3 รอบตอน 10 โมงเช้าแล้วหายไป จะมีงูใหญ่1ตัว ทีนี้พอซื้อศาลใหม่มาทำพิธีตั้งโดยพรานพอทำพิธีปั๊บ ผีเสื้อก็มาค่ะ บิน 2-3 รอบตามที่นายแพทย์ท่านบอกเลยรุ่งขึ้นก็เห็นงูงวงช้างมานอนอยู่
อืม
ก็เอาตามนั้น อีก7 วันคุณหลวงมาที่บ้านท่านมาดูศาลพระภูมิแล้วบอกว่าคุณหมอสบายแล้วท่านมาอยู่เรียบร้อย ให้ถวายกล้วยน้ำว้าอาหารแขกอย่าให้อาหารคาว คุณหมอก็ทำมาโดยตลอด แล้วก็ชีวิตก็มีความเจริญดี
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องประสบการณ์ศาลพระภูมิมีเยอะนะอาจารย์เองก็เผชิญด้วยตัวเองเยอะเหมือนกันแต่ว่า ไม่ขอเล่านะคะเอาเป็นว่าเอาที่ของท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังดีกว่าเพราะท่านระบุชื่ออะไรอย่างมานี่นะคะออกมาชัดเจนก็เป็นอันว่าก็ขอยืนยันเพราะว่าในประสบการณ์ของศาลพระภูมิเนี่ยมีเยอะ
ค่ะ
จริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีประสบการณ์ของตัวเองอยู่
อืม
นะแต่ว่าถ้ามาเล่าแล้วมันทำให้คนอื่นต้องเสียศูนย์เกิดความงมงายก็อย่าเล่าเลย
ค่ะ
เราก็บูชาเคารพนะอย่างที่พุทธองค์สอนไว้ว่าให้ทำการบัตรพลีเทวดา ทำการด้วยความเคารพผู้ที่อยู่มาก่อนนะตั้งศาลก็ตั้งให้ถูกต้องนะคือถ้าไม่ตั้งก็ไม่ตั้งเลยถ้าตั้งก็ต้องตั้งให้ทำให้ถูกต้อง
อืม วันนี้ก็คงจะหมดเวลาของรายการสืบสานศาสตร์โบราณแล้วค่ะพรุ่งนี้เราก็จะได้ ฟังเรื่องของโชคลางสัญญาณสังหรณ์กันต่อในช่วงที่2นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ